อีกหนึ่งคนที่เป็นเนี่ยฮะที่เราเอ่ยถึงคุณอนันดาประสบความสำเร็จมากนะฮะกับ Full House
ใช่ใช่โอ้ยติดงอมงามติดงอม้งามน้องออมสุชากับน้องไม้พิรัตน์เนี่ยนะทำให้เรารู้สึกว่าคู่นี้เนี่ยเป็นคู่จิ้นกันได้ก็ต้องแบบปรบมือให้คุณอนันดานะ
เป็นไงล่ะ โอ แล้วเขาคุยทางเดียวกันเป็นคนที่นักแสดงมีความสามารถเหมือนกันในการแสดง
ค่ะ
และเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังก็ทำงานออกมาดีเหมือนกันด้วย มันก็เคยคุยรู้เรื่องไง
อืม ใช่แล้วนะคะ คือโปรเจกต์ Full House เนี่ยต้องยอมรับว่าประสบความสำเร็จจนเกิดคู่จิ้นคู่ใหม่ไมค์ออมขึ้นมา
ถูกต้อง
ทีนี้เนี่ยเราก็เลยมองว่า เอ๊ะ คุณอนันดาเขาทำงานเนี่ยมันเหมือนแบบเคมีมันเข้ามันโดนกับคู่นี้ เขาจะมีโปรเจกต์เบื้องหลังอื่น ๆ ที่จะดึงคู่นี้มาร่วมงานอีกรอบหนึ่งด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
ก็นั่นน่ะสิเรื่องงานต้องติดตามไปนะครับแต่กระแสเรื่องของความรักเมื่อกี้ที่เรามีการวิเคราะห์กันไปถึงคุณโดนัทเนี่ยไม่กล้าที่จะใช้คำว่าแฟนเพราะเข็ดเนี่ยเคยห่างเคยเลิกกันนะคำนี้แล้วกันนะฮะไปพักหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ถ้าถามฝ่ายชายเนี่ยฝ่ายชายเขาจะกล้าพูดหรือเปล่าล่ะสิ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ไปเจอคุณอนันดามาแม้ถามเลยดีกว่านะครับว่าเนี่ยคุณอนันดาโอ้โหงานคุณเนี่ยกำลังเยอะเลยทีเดียวปั้นคู่จิ้นคู่ใหม่นะครับส่วนเรื่องของความรักของคุณนี่นะฮะฝ่ายคุณผู้หญิงคุณโดนัทเนี่ยเขาไม่กล้าใช้คำว่าแฟนแล้วคุณล่ะครับกล้าเรียกไหมครับ
ค่ะ
ไม่เป็นไรผมเป็นแฟนคนเดียวก็ได้ ไม่ซีเรียส
เพราะล่าสุดพี่อนันดาก็บอกว่าเป็นแฟนครับแล้ว
คือผมก็ คือเราไม่ได้นิยามอย่างนั้นอยู่แล้วระหว่างเราสองคนเพราะว่ามันโตแล้วไงมันก็ไม่เราก็ไม่ได้แบบ มันผ่านเฟสที่มันจะต้องแบบไปจีบกันอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็คือคนที่คบกันอยู่ไม่น้อย
ไม่ได้น้อยใจพี่โดนัทใช่ไหมคะ
น้อยใจแต่ไม่น้อยใจอยู่แล้วผมก็ตรงไปตรงมาแบบสไตล์ผมเนี่ยแหละแล้วก็ คือผมรู้สึกว่ามันก็คงเป็นเรื่องปกติแหละที่ฝั่งผู้หญิงเนี่ยจะต้อง อาจจะต้องพูดเบาหน่อยหรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นวัฒนธรรมบ้านเราอะไรเงี้ยผมสำหรับผมเนี่ยจะคำว่าแฟนหรือไม่แฟนเนี่ยมันไม่ได้ สำหรับผมมันไม่ได้สำคัญอยู่แล้วใช่ครับมันโอ้โหมันโตขนาดนี้แล้วมันก็ต้องแบบเรียนรู้จากประสบการณ์แล้วล่ะคือถ้าไม่เรียนรู้ก็อย่าคบกันเลยดีกว่าเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติแหละเป็นเรื่องปกติคือเราก็ยังใช้คำว่าดูดูกันอยู่อะตอนที่กลับมาคบกันอีกรอบหนึ่งก็คือ เราพยายามจะ นิ่งขึ้นถูกต้องอะคำนี้ถูกใกล้เคียงสุดทุกคนอะพยายามจะนิ่งขึ้นพยายามจะแยกแยะให้มันชัดเจนขึ้นว่าแบบอันไหนคือชีวิตส่วนตัวอันไหนคือชีวิตงานผมว่าก่อนหน้านี้มันอาจจะแบบ เอาทุกอย่างมาปนเปกันแล้วมันก็
แล้วมันได้ผลไหมครับเนี่ย
ก็ดีนะทุกวันนี้เราก็ ดีต่อกันไอ้เรื่องแต่งงานผมไม่ได้คิดอยู่แล้วเพราะว่า เขาก็รู้อยู่แล้วผมเป็นคนที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับ สถาบันนั้น จะแต่งก็ได้ใครอยากจะแต่งก็ไปแต่งซะแต่ว่าตัวผมไม่ได้เชื่อว่าคนมันจำเป็นต้องแต่งฮะคนจะรักกันมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้อยู่ที่กระดาษแผ่นหนึ่งอะไรเงี้ยคือแล้วถ้าจะแต่งผมก็รู้สึกว่าประโยชน์ของการแต่งงานมันอาจจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมมากกว่าคือผมเคารพความคิดของทุกคนนะคือผมก็รู้อยู่ว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกใบนี้ก็ถ้าสมมติว่ามันถึงจุดหนึ่งที่ เรา การแต่งงานคือสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ผมควรจะต้องทำ ตามประเพณีหรือว่าตามความสบายใจของผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเงี้ยก็โอเคตอนนี้เขียนซีรีส์เรื่องใหม่อยู่ครับ แล้วก็นอกเหนือจากห้องหุ่นก็จะมีเรื่องขุนพันธ์ เป็นหนังที่ผมเพิ่งปิดกล้องมามีหนัง2เรื่องแล้วก็ซีรีส์ตอนนี้เขียนผมยาวเลยฮะประมาณ เตรียมไว้อยู่3เรื่องฮะวางของไมค์กับออมก็คือจะจัดให้เขาอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งอันนี้ confirm แล้วมันเป็นเรื่องของแค่คิวของ น้อง2คนแล้วก็ มีอีกเรื่องหนึ่ง ที่เป็นซีรีส์ที่ผมอยากทำเองเป็นส่วนตัวเป็นอยากจะนำเสนออะไรที่มันเป็น โตขึ้นมาหน่อยอาจจะเป็นเหมือนแบบ Sex and the City เวอร์ชันไทยหรืออะไรเงี้ยก็ด้วยฮะคือเราฟังแฟนๆเราตลอดฮะก็คือ การที่ออมได้เข้ามาเล่นตั้งแต่แรกก็คือเป็นเพราะแฟนๆเหมือนกันคือ เราก็จะฟังแฟนๆตลอดคือ และเนื้อหาที่แฟนๆอยากให้สองคนนี้มาเล่นมันก็เหมาะจริงเราก็ยอมรับก็อยากให้เป็นเรื่องนั้นแต่ว่า เดี๋ยวผมขอไปเคลียร์เรื่องลิขสิทธิ์ก่อนเดี๋ยวพยายามจะตอบสนองแฟนๆให้ได้ฮะ
นี
โอ้คุณอนันดา
่
นี่ขนาดคุณอนันดาเสียโฉมนะฮะคุณโดนเนี่ยมีรอยบากลงมาอย่างเงี้ยฮะ
ไม่ได้เสีย <laughs> เข้ากับคอนเซปต์งานที่เขาไปออกเท่เนาะ
อ๋อเหรอเออเท่เหมือน
คุณคิดดูมีรอยบากงี้ยังหล่ออ่ะ
สายฟ้าไงคุณสายฟ้า
ฟ้าฟาดคุณต้นคุณไปทำมั่งดีกว่าเอามีดมาเดี๋ยวฉันฟันให้ชั่ว
แค่นี้ผมก็ไม่เหลือความหล่ออยู่แล้วฮะคุณผู้ชมครับปล่อยผมนะครับ
เท่
นะก็ ถึงแม้ว่าคุณโดนัทนี่นะครับจะไม่ใช่คำว่าแฟนนะฮะแต่นันดาบอกว่าผมเรียกแฟนคนเดียวก็ได้ชัดเจนไหมล่ะ
ค่ะ น่ารักกับผู้ชายก็ออกตัวได้อยู่แล้วน่ารักมากนะคะส่วนเรื่องที่หลายคนรอลุ้นอยู่ค่ะว่าไมค์ออมเนี่ยจะได้กลับมาจิ้นกันอีกไหมคุณอนันดาบอกว่าพยายามที่จะแบบตอบสนองแฟนคลับแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยตอนนี้กำลังเขียนบทซีรีส์เรื่องใหม่อยู่นะคะ
ติดตามนะครับ